เกาหลีส่งตำรวจไปกัมพูชา สืบสวนการตายนักเรียนแลกเปลี่ยน เผยมีชาวจีนอยู่เบื้องหลัง พีแจ้งเหตุใบแจ้งค่าไฟกองในขยะปมพิมพ์ผิดพิมพ์ซ้ำชาวบ้านตั้งคำถามกับแรง สหรัฐอเมริกาเตรียมจัดการเด็ดขาดกับมาดูโรผู้นำเวเนซุเอลา ฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดความหวังใหม่หรือบทเริ่มของพายุ ค่ำคืนที่สนามบินพนมเปญเงียบงันกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาทว่าในความเงียบนั้นกลับมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวหน่วยปฏิบัติการพิเศษจากเกาหลีใต้เดินทางมาถึงพร้อมคำถามเดียวที่ไม่มีใครกล้าตอบ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สะเทือนใจที่ยังไม่คลี่คลาย ชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมายังกัมพูชาเพื่อตามหางานทำแต่กลับไม่เคยได้กลับบ้านครอบครัวของเขารอคอยมานานเกินสองเดือนแต่ยังไม่มีคำตอบใดๆจากผู้มีอำนาจเมื่อความเงียบกลายเป็นคำตอบเกาหลีใต้จึงตัดสินใจไม่ทนอีกต่อไป พวกเขาส่งทีมสอบสวนเดินทางข้ามประเทศเพื่อกดดันให้กัมพูชาเปิดเผยความจริงและระหว่างการค้นหาชื่อของกลุ่มทุนข้ามชาติก็เริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อยเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะของเกาหลีอีกต่อไปแต่มันกำลังสั่นคลอนทั้งอาเซียนโดยเฉพาะประเทศไทยที่ชายแดนเริ่มมีปรากฏการณ์คล้ายคลึงกันอย่างเงียบงันหากวันนี้เกิดขึ้นกับคนเกาหลีวันพรุ่งนี้อาจเกิดกับใครก็ได้และเมื่อสื่อจากเกาหลีเริ่มเอ่ยถึงชื่อของประเทศจีนที่ถูกเชื่อมโยงกับเขตเศรษฐกิจปิดตายในกัมพูชาเงามืดเบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครกล้าแตะก็เริ่มเผยให้เห็นบางส่วน คำถามคือใครจะเป็นผู้ยุติวังวนนี้และก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปภาพลับจากภูเขาโบกอกำลังจะเปลี่ยนมุมมองที่โลกเคยมีต่อกัมพูชาอย่างสิ้นเชิงข้อความสุดท้ายจากแนวชายแดนอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ถูกปิดซ่อนมายาวนาน สนามบินพนมเปญและเป้าหมายลับของทีมเกาหลีใต้ แม้ว่าทีมสอบสวนจากเกาหลีใต้จะยังไม่เปิดเผยปลายทางที่ชัดเจนหลังลงจอดที่สนามบินพนมเปญแต่แหล่งข่าวในหน่วยข่าวกรองยืนยันว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองท่าริมชายฝั่งที่ในอดีตเคยเป็นจุดหมายของแรงงานต่างชาติหลายร้อยคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพื้นที่ดังกล่าวตั้งอยู่ใกล้กับเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งถูกปิดล้อมอย่างแน่นหนาและแทบไม่มีใครภายนอกสามารถเข้าถึงได้จากข้อมูลของครอบครัวชายหนุ่มผู้สูญหายเขาได้ส่งข้อความสุดท้ายจากบริเวณใกล้ชายแดนไทยก่อนที่สัญญาณจะขาดหายไปอย่างลึกลับนับจากนั้นก็ไม่มีใครสามารถติดต่อเขาได้อีกเลยผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศแสดงความกังวลว่าเหตุการณ์นี้อาจเกี่ยวข้องกับเครือข่ายลับที่แฝงตัวอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีการปกปิดข้อมูลอย่างเป็นระบบ และได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มทุนข้ามชาติไม่เพียงแค่เกาหลีใต้ที่เริ่มเคลื่อนไหว สื่อไทยเองก็เริ่มรายงานกรณีคนหายตามแนวชายแดนในลักษณะที่คล้ายกัน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีข้อพิพาทด้านอาณาเขต และการวางตู้คอนเทนเนอร์เหล็ก เพื่อปิดกั้นการเข้าถึงของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุด แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของภูมิประเทศในบางจุดของกัมพูชาอย่างรวดเร็ว บ่อน้ำและคลองเทียมถูกขุดขึ้น โดยไร้คำอธิบายที่ชัดเจน พื้นที่บางแห่งที่เคยใช้สำหรับปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของฝ่ายไทย กลับถูกน้ำท่วมอย่างผิดธรรมชาติ เมื่อแรงกดดันจากต่างชาติเพิ่มขึ้น คำถามก็เริ่มดังขึ้นจากประชาชนกัมพูชาเอง ใครคือผู้ควบคุมพื้นที่บางส่วนของประเทศกันแน่ และความเงียบของรัฐบาลหมายถึงการยอมรับ หรือคือการสมรู้ร่วมคิดโดยตรงกับเครือข่ายที่อยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังภูเขาบกอ ความจริงที่ถูกฝัง ในขณะที่ทีมสอบสวนจากเกาหลียังคงติดตามเบาะแสภายในเมืองท่าของกัมพูชา รายงานลับจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงในอาเซียน กลับชี้ไปยังจุดที่ลึกกว่าเดิม ไอเอเอโกกาดสถานที่นั้นคือภูเขาโบกอ ภูเขาลูกนี้ในอดีตเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ด้วยบรรยากาศเย็นสบาย และโรงแรมเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาท่ามกลางหมอกหนา แต่ในวันนี้ชื่อของเขาบกกอกลายเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่บางคนไม่กล้ากล่าวถึงด้วยเสียงดังอีกต่อไป ภาพถ่ายดาวเทียมจากเดือนที่ผ่านมา เผยให้เห็นโครงสร้างใหม่หลายแห่งที่ถูกสร้างขึ้นใกล้บริเวณป่าทึบ ถนนลาดยางที่ไม่เคยมีมาก่อน อาคารที่ไม่มีป้ายชื่อ และระบบไฟฟ้าที่ไม่น่าจะมีในพื้นที่รกร้าง ล้วนเป็นสิ่งที่สร้างคำถามว่า ใครคือผู้ที่ควบคุมพื้นที่แห่งนี้จริง ๆ เมื่อสื่อเกาหลีใต้เริ่มโยงเหตุการณ์กับชื่อของกลุ่มทุนจากประเทศจีน คำถามที่น่ากลัวยิ่งกว่าก็เริ่มก่อตัวขึ้น บางพื้นที่ในกัมพูชาอาจไม่อยู่ภายใต้การควบคุมโดยสมบูรณ์ของรัฐบาลกัมพูชาอีกต่อไป เจ้าหน้าที่ไทยที่เคยเข้าร่วมภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณชายแดน ระบุว่าระบบกล้องวงจรปิด และการรักษาความปลอดภัยที่ติดตั้งอยู่ใกล้เขตป่า ไม่ใช่สิ่งที่หน่วยงานรัฐของกัมพูชาจะสามารถดำเนินการได้ภายในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้คำถามจึงชัดเจนยิ่งขึ้น หากพื้นที่บางส่วนของกัมพูชาตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มทุนต่างชาติ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยจะยังสามารถนิ่งเฉยต่อสถานการณ์นี้ได้อีกนานเพียงใด ไทยเริ่มขยับ เส้นชายแดนไม่เงียบอีกต่อไป ไม่กี่วันหลังจากข่าวการหายตัวของแรงงานต่างชาติในกัมพูชา เริ่มถูกเปิดเผยออกสู่สาธารณะ ความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนฝั่งไทยก็เริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน เสียงเครื่องยนต์ของรถเกราะแบบ ดี ห้า เริ่มดังขึ้นในยามค่ำคืน เจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดถูกส่งเข้าไปยังพื้นที่เสี่ยง โดยไม่มีการประกาศล่วงหน้า แม้ภารกิจเหล่านี้จะไม่ได้รับการเผยแพร่ผ่านสื่อกระแสหลัก แต่ภาพจากประชาชนในพื้นที่เผยให้เห็นการเคลื่อนกำลังของเจ้าหน้าที่เข้าสู่แนวชายแดน โดยเฉพาะบริเวณบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นจุดที่เคยมีรายงานน้ำท่วมผิดปกติ ทั้งที่ไม่ได้มีฝนตกในพื้นที่ รายงานลับจากกระทรวงกลาโหมของไทยยืนยันว่า มีการขุดบ่อและคลองใหม่จากฝั่งประเทศเขมรเพื่อระบายน้ำเข้าท่วมพื้นที่ฝั่งไทยโดยตรง เป้าหมายของการกระทำดังกล่าวคือ การสกัดกั้นไม่ให้เจ้าหน้าที่ไทยสามารถเข้าไปดำเนินการเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ฝังลึกอยู่ใต้ผืนดินได้ การตอบสนองของฝ่ายไทยในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การป้องกันชายแดนตามปกติ แต่เป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมปล่อยให้ความเงียบลุกลาม จนกลายเป็นภัยคุกคามในระดับภูมิภาค เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกองกำลังบูรพาให้สัมภาษณ์อย่างไม่เป็นทางการว่า ประเทศไทยจำเป็นต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจน เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความเงียบ แต่คือกลยุทธ์ใหม่ที่แฝงตัวอยู่หลังม่านน้ำและตู้คอนเทนเนอร์ที่ขวางเส้นทางตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ ในขณะเดียวกันกระแสสังคมในประเทศไทยก็เริ่มตั้งคำถามว่า การหายตัวของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน และการขุดลอกพื้นที่ใกล้แนวชายแดน อาจไม่ใช่เหตุการณ์แยกขาดจากกัน แต่อาจเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเดียวกัน ความเงียบที่เคยปกคลุมชายแดนกำลังถูกทลายลงทีละน้อย โดยแสงไฟจากฝั่งไทยเอง อาเซียนเริ่มแตกเสียง โลกจับตากัมพูชา ก่อนหน้านี้ประเทศสมาชิกอาเซียนส่วนใหญ่ยังคงเลือกที่จะไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน แต่กรณีแรงงานสูญหาย รวมถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ถูกเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนต่างชาติกำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สั่นคลอนสมดุลดั้งเดิมของภูมิภาค เวียดนามซึ่งเคยเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจสำคัญของกัมพูชา ได้ตัดสินใจหยุดการนำเข้าข้าวจากกัมพูชา โดยไม่มีคำแถลงอย่างเป็นทางการใดๆ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าความเชื่อมั่นกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง ขณะเดียวกัน อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์เริ่มแสดงความเคลื่อนไหวผ่านเวทีระหว่างประเทศ โดยตั้งคำถามถึงความโปร่งใสในระดับภูมิภาค ขณะที่มาเลเซียได้ออกมาเรียกร้องให้มีการจัดตั้งคณะสอบสวนกลาง เพื่อยืนยันว่าอาเซียนไม่ควรถูกใช้เป็นพื้นที่ปกปิดข้อมูล หรือแหล่งรองรับผลประโยชน์ของอิทธิพลใด อย่างไรก็ตาม ท่าทีของบางประเทศกลับเงียบผิดปกติ โดยเฉพาะประเทศที่มีผลประโยชน์ร่วมกับการลงทุนของจีน ซึ่งถูกกล่าวถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในรายงานข่าวต่างประเทศ ว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับพื้นที่ปิดตายในกัมพูชาเสียงแตกในหมู่ประเทศอาเซียนจึงเริ่มดังขึ้นระหว่างฝ่ายที่ต้องการเปิดเผยความจริง กับฝ่ายที่ยังคงเลือกจะนิ่งเงียบ ในเวทีระดับโลก สื่อมวลชนจากเกาหลีใต้ สหรัฐอเมริกา และยุโรปเริ่มเข้าประจำการในกรุงพนมเปญเพื่อรายงานสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกัน องค์การสหประชาชาติได้ส่งเจ้าหน้าที่สิทธิมนุษยชนเข้าสังเกตการณ์อย่างไม่เป็นทางการทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่กัมพูชา และทุกคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบกำลังกลายเป็นแรงกดดันที่ไม่มีรัฐบาลใดสามารถเพิกเฉยได้นานอีกต่อไป ภายใต้ท้องฟ้ามืดของยามค่ำคืน แสงสลัวจากขบวนรถบรรทุกที่กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ บนเส้นทางขึ้นเขาบกอ ถูกกล้องอินฟราเรดของดาวเทียมพลเรือนจับภาพไว้ได้ โดยบังเอิญ ในภาพนั้นเป็นขบวนรถทหารที่ไม่มีเครื่องหมายใดคลุมด้วยผ้าใบสีดำ ตลอดเส้นทางมีเจ้าหน้าที่ติดอาวุธเดินล้อมรอบเป็นชั้นๆ จุดที่รถจอดอยู่ใกล้กับอาคารปริศนาในพื้นที่หวงห้ามของภูเขาบกอ เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากภาพดังกล่าวถูกส่งต่อในกลุ่มนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคง ภาพชุดเดียวกันก็หลุดออกสู่สื่อกระแสหลักในระดับนานาชาติ ผ่านช่องข่าวของเกาหลีใต้ เสียงวิพากษ์วิจารณ์จุดประกายทันที คำถามใหม่เริ่มผุดขึ้นเป็นชั้นๆ สิ่งที่อยู่บนเขาคืออะไร ใครคือผู้ควบคุมพื้นที่แห่งนี้ และชายหนุ่มที่หายตัวไปอยู่ที่ใดกันแน่ รัฐบาลกัมพูชาออกมาปฏิเสธในทันทีว่าไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับภาพถ่ายดังกล่าว แต่การปฏิเสธกลับกลายเป็นเชื้อเพลิง ที่เร่งให้คำถามลุกลามเร็วกว่าเดิม ภายในเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมง แฮชแท็ก บก Truth และ Where is he ขึ้นเทรนด์อันดับต้นๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การชุมนุมเล็กๆ เริ่มเกิดขึ้นหน้าสถานทูตกัมพูชาในหลายประเทศ ประชาชนจากเกาหลีใต้ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ เริ่มออกมาเรียกร้องความจริงอย่างพร้อมเพรียง ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของภาพที่หลุดออกมา แต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่โลกเคยมีต่อประเทศกัมพูชา ว่ายังเป็นรัฐอธิปไตยที่สามารถควบคุมพื้นที่ของตนเองได้โดยสมบูรณ์อยู่หรือไม่ คืนที่ภาพหลุดออกมา คือคืนที่ความเงียบสูญเสียอำนาจ และเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สายตาของทั้งโลก เริ่มหันไปยังภูเขาบกอ เมื่อกัมพูชาเงียบ โลกจึงเริ่มพูดแทน ท่ามกลางกระแสข่าวและภาพหลุดที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ รัฐบาลกัมพูชายังคงรักษาความเงียบอย่างแน่นหนา ไม่มีคำแถลง ไม่มีการตอบคำถามจากสื่อ และไม่มีแม้แต่ท่าทีอย่างเป็นทางการในเวทีระหว่างประเทศ แต่ในโลกยุคนี้ความเงียบไม่ใช่เกราะกำบังที่ปลอดภัยอีกต่อไป องค์กรนิรโทษกรรมสากล และ Human Rights Watch ได้ออกแถลงการร่วมกัน เรียกร้องให้มีการเปิดพื้นที่บนเขาบกอให้ตรวจสอบอย่างโปร่งใส พร้อมเสนอให้จัดตั้งคณะสอบสวนอิสระในระดับภูมิภาค เพื่อคลี่คลายข้อสงสัยที่กำลังทวีความรุนแรงในระดับสากล ในเวลาเดียวกัน รัฐสภาเกาหลีใต้ก็จัดการประชุมฉุกเฉิน เพื่อหารือแนวทางการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับกลุ่มประเทศอาเซียน โดยเฉพาะในกรณีที่พันธมิตรทางเศรษฐกิจกลายเป็นช่องโหว่ด้านมนุษยธรรม สถานทูตกัมพูชาในกรุงโซลถูกชาวเกาหลีประท้วงหน้าสถานทูตติดต่อกันหลายคืนผู้ชุมนุมถือป้ายผ้าเขียนข้อความชัดเจนเช่นคืนคนของเราเปิดเขาบกอและหยุดขายอธิปไตยให้กลุ่มทุนต่างชาติเสียงจากประเทศตะวันตกเริ่มตามมารัฐมนตรีต่างประเทศจากหลายชาติในยุโรปออกแถลงการขอให้กัมพูชาเปิดทางให้คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเข้าตรวจสอบพื้นที่ต้องสงสัยอย่างเร่งด่วนแม้ว่าสื่อของรัฐบาลกัมพูชาจะพยายามลดทอนน้ำหนักของเหตุการณ์แต่นานาชาติต่างมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องภาพหลุดธรรมดาและไม่ใช่ประเด็นการเมืองภายในอีกต่อไปโลกกำลังพูดแทนผู้ที่ถูกบังคับให้เงียบเมื่อความจริงถูกฝังใต้เขาโลกจะยอมให้มันอยู่ได้นานแค่ไหนท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากทั่วทุกมุมโลกสายตานับล้านคู่กำลังจับจ้องไปยังผืนป่าทึบของเขาโบกอสถานที่ที่ในอดีตเคยเป็นเพียงแหล่งท่องเที่ยวแต่ในวันนี้กลับกลายเป็นศูนย์กลางของคำถามใหญ่ระดับนานาชาติ ความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้ภูเขาไม่ได้ถูกกลบด้วยหินหรือดินหากแต่ถูกกลบด้วยความเงียบด้วยคำสั่งที่ไม่เปิดเผย และด้วยกำแพงแห่งผลประโยชน์ที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องชายหนุ่มที่หายตัวไปยังไม่กลับมาครอบครัวยังคงรออยู่เสียงร่ำไห้ยังคงดังก้องท่ามกลางความเงียบของสนามบินและภาพจากเขาบกยังไม่มีผู้ใดกล้าออกมายืนยันว่าแท้จริงแล้วคืออะไรคำถามที่โลกกำลังถามก็คือเราจะยอมให้ภูเขาลูกนี้กลืนกินความจริงไปตลอดกาลหรือไม่ เราจะปล่อยให้ชื่อของประเทศหนึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความไม่โปร่งใสความร่วมมือกับทุนต่างชาติและการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างเป็นระบบหรือไม่ในอดีตภูเขาบกเคยถูกใช้เป็นที่หลบซ่อนของผู้นำเผด็จการและในวันนี้มันอาจถูกใช้ซ้ำในรูปแบบใหม่เพียงแต่ผลลัพธ์กลับยิ่งอันตรายมากกว่าเดิมเพราะในยุคนี้ความลับไม่สามารถถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป เมื่อเส้นแบ่งระหว่างรัฐกับทุนเริ่มเลือนรางเมื่อความเงียบกลายเป็นเครื่องมือในการกลบเกลื่อนและเมื่อภาพเพียงหนึ่งภาพสามารถจุดประกายทั้งภูมิภาคโลกจึงไม่อาจหยุดอยู่เพียงแค่คำถามอีกต่อไป แรงกดดันที่กำลังเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งไม่ได้มุ่งหมายเพื่อโค่นล้มรัฐบาลใดแต่เพื่อทวงคืนความจริงเพื่อยืนยันว่าชีวิตของคนหนึ่งคนไม่ควรถูกทำให้หายไปโดยไม่มีคำอธิบาย ดังนั้น ทางนั้นคำถามสุดท้ายในครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องของกัมพูชาเพียงประเทศเดียวแต่เป็นคำถามของทั้งภูมิภาคว่าอาเซียนจะเลือกยืนอยู่บนหลักแห่งความโปร่งใสหรือจะยอมหลับตาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ชั่วคราวหากในวันนี้ภูเขาลูกหนึ่งสามารถกลบเกลื่อนความจริงได้วันพรุ่งนี้มันอาจกลืนทั้งประเทศหลายคนอาจมองว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเป็นปัญหาภายในของประเทศกัมพูชาเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับใครนอกจากประชาชนในพื้นที่นั้นแต่หากพิจารณาให้ลึกลงไปจะเห็นว่าทุกการเคลื่อนไหวภายในภูมิภาคแห่งนี้ล้วนส่งผลกระทบแบบลูกโซ่ไปยังประเทศรอบข้าง โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ย ชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงเส้นแบ่งทางภูมิศาสตร์แต่คือจุดเชื่อมของความมั่นคงเศรษฐกิจและความไว้วางใจระหว่างรัฐต่อรัฐ หากมีบางพื้นที่ในฝั่งตรงข้ามถูกใช้เป็นฐานปฏิบัติการที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของรัฐบาลหากมีแรงงานหรือพลเมืองจากประเทศที่สามหายตัวไปโดยไร้คำอธิบายหากมีเครือข่ายกลุ่มทุนข้ามชาติแทรกซึมลึกกว่าที่ใครคาดคิดและทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นใกล้เพียงไม่กี่กิโลเมตรจากเขตแดนของไทยคำถามคือประเทศไทยจะสามารถนิ่งเฉยได้อีกนานเพียงใด สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นสะท้อนโลกยุคใหม่ที่เส้นแบ่งระหว่างกิจการภายในกับผลกระทบส่วนรวมกำลังเลือนหายเมื่อสิทธิมนุษยชนกลายเป็นประเด็นระดับสากลและเมื่อความมั่นคงของประเทศหนึ่งสามารถสั่นคลอนความสงบของทั้งภูมิภาคประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกอาเซียน และในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับพื้นที่ต้องสงสัยต้องเริ่มตั้งคำถามอย่างจริงจังต้องกล้าคิดในเชิงรุกไม่ใช่เพื่อแทรกแซงใครแต่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของตนเองและเพื่อยืนหยัดบนหลักการมนุษยธรรมที่ไม่ควรถูกมองข้ามเพราะหากวันนี้ชายชาวเกาหลีใต้หายตัวในกัมพูชาแล้วเราบอกว่าไม่เกี่ยววันหน้าหากเป็นคนไทยที่หายตัวในพื้นที่คล้ายกันเรายังจะกล้าพูดคำเดิมได้อีกหรือไม่เพราะหากวันนี้เขาบอกกถูกตั้งคำถามว่าเป็นพื้นที่สีเทาแล้วเรานิ่งเฉยวันข้างหน้าหากเขตแดนของเรากลายเป็นพื้นที่ลักษณะเดียวกัน เราจะอธิบายต่อประชาชนของเราเองว่าอย่างไร นี่ไม่ใช่เวลาของความเฉยชาแต่คือเวลาของการตั้งคำถามการตรวจสอบและการรับฟังอย่างจริงใจ แม้ประชาชนจะไม่มีอำนาจเปลี่ยนนโยบายระดับประเทศแต่ทุกคนมีสิทธิ์ในการตั้งคำถามมีสิทธิ์ในการมองเห็น และมีสิทธิ์ที่จะไม่ลืมหากคุณเห็นด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ควรได้รับคำอธิบายหากคุณเชื่อว่าความเงียบไม่ควรกลายเป็นคำตอบ และหากคุณศรัทธาว่าประเทศใดก็ตามควรดำรงอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใส เราขอเชิญคุณร่วมเป็นอีกหนึ่งเสียงหลังจากกรณีการพบศพนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ในประเทศกัมพูชาซึ่งเชื่อว่าเป็นเหยื่อของเครือข่ายแก๊งสแกมเมอร์สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้และกัมพูชาเริ่มตึงเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดล่าสุดรัฐบาลเกาหลีใต้มีมติเร่งด่วน เตรียมส่งกองกำลังพิเศษเดินทางลงพื้นที่พนมเปญเพื่อทำภารกิจสองด้านหนึ่งคือสืบสวนการเสียชีวิตของนักศึกษาและอีกหนึ่งคือภารกิจช่วยเหลือพลเรือนชาวเกาหลีใต้ที่สูญหายอย่างไร้ร่องรอยมากกว่า หกสิบ คน การเคลื่อนไหวในครั้งนี้ถือเป็นมาตรการที่ไม่ธรรมดาเนื่องจากเป็นการขออนุญาตพิเศษให้หน่วยข่าวกรองและทหารเกาหลีเข้าไปในพื้นที่ของประเทศอื่นเพื่อปฏิบัติการเฉพาะกิจเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระดับปกติ ระดับรัฐสภาของเกาหลีทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านต่างเห็นพ้องกันว่ารัฐบาลจำเป็นต้องดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อปกป้องพลเมืองของตนเอง สื่อเกาหลีและกลุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดัง บางคนถึงขั้นเดินทางไปกรุงพนมเปญเพื่อถ่ายทอดสดหน้าศูนย์อาชญากรรม เรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชา เปิดเผยความจริง และปล่อยตัวพลเรือนที่ยังสูญหาย แม้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเหยื่อถูกควบคุมตัวไว้ที่ใด แต่การชุมนุมเชิงสัญลักษณ์นี้ สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีภายในประเทศเกาหลีใต้ และสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลกัมพูชาอย่างมหาศาล ในขณะเดียวกัน ตำรวจแห่งชาติกัมพูชาออกแถลงการปฏิเสธข้อมูลดังกล่าว โดยยืนยันว่าไม่มีการร้องขอความช่วยเหลืออย่างเป็นทางการจากครอบครัวเหยื่อหรือสถานทูตเกาหลีใต้ อีกทั้งยังระบุว่าได้จับกุมผู้ต้องหาชาวจีนสองรายที่เกี่ยวข้องกับคดีการทำร้ายร่างกายนักศึกษาแล้ว พร้อมขยายผลตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยและควบคุมผู้ต้องหาเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม สื่อเกาหลีใต้และประชาชนจำนวนมากไม่เชื่อถือคำชี้แจงนี้ พร้อมตั้งคำถามว่าหากเจ้าหน้าที่กัมพูชาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหตุใดรัฐบาลเกาหลีใต้จึงจำเป็นต้องส่งกองกำลังพิเศษลงไปปฏิบัติภารกิจด้วยตนเอง เสียงวิพากษ์จากหลายฝ่ายเริ่มดังขึ้นว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศหนึ่ง แต่คือภาพสะท้อนของปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ที่กำลังกัดกินภูมิภาคอาเซียนอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อิทธิพลของกลุ่มทุนมืด อาจแฝงอยู่ภายใต้การนิ่งเงียบของผู้มีอำนาจ พีแจ้งเหตุใบแจ้งค่าไฟกองในขยะ ปมพิมพ์ผิด พิมพ์ซ้ำ ชาวบ้านตั้งคำถามกลับแรง จากเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ถ่ายคลิปภาพใบแจ้งค่าไฟฟ้าหลายใบที่ถูกทิ้งรวมกันในกองขยะ ล่าสุดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี ออกมาชี้แจงแล้วว่า ใบที่ปรากฏในคลิปนั้นเป็นเอกสารที่พิมพ์ผิด หรือพิมพ์ซ้ำจากระบบโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ใช่ใบจริงที่ต้องส่งให้ถึงมือประชาชน อย่างไรก็ตาม ชาวบ้านหลายรายตั้งข้อสงสัยว่า หากใบดังกล่าวเป็นเพียงใบพิมพ์ผิด แล้วใบที่ถูกต้องอยู่ที่ไหน เพราะหลายบ้านกลับไม่ได้รับใบแจ้งเลย จึงทำให้บางคนถูกตัดไฟทั้งที่ไม่เคยมีใบเรียกเก็บมาถึงหน้าบ้านแม้แต่ครั้งเดียว พี ชี้แจงเพิ่มเติมว่า กระบวนการจดมิเตอร์มีทั้งหมด สาม ขั้นตอน เริ่มจากการอ่านหน่วยไฟ แจ้งยอด และติดใบแจ้ง หากยังไม่จ่ายภายใน เจ็ด วัน จะมีการเตือนอีกครั้ง และหากยังไม่ชำระในอีก เจ็ด วัน จะดำเนินการถอดมิเตอร์ สำหรับกรณีนี้เจ้าหน้าที่ผู้รับเหมาที่อยู่ในคลิปเป็นพนักงานจริงของบริษัทที่รับจ้างจากพี โดยต้นสังกัดระบุว่าเกิดจากความผิดพลาดของระบบ และยืนยันจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงตามคำท้วงของประชาชน พร้อมส่งเรื่องกลับไปยังการไฟฟ้าสาขาประโคนชัย เพื่อขอคำชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษร ด้านพียืนยันไม่ได้เพิกเฉย และอยู่ระหว่างการตรวจสอบ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมทั้งกับประชาชนและเจ้าหน้าที่ หากพบความบกพร่องจริง จะมีการดำเนินการตามระเบียบต่อไป แต่ในยุคที่เทคโนโลยีพร้อมใช้งาน ชาวบ้านบางส่วนแนะว่า การชำระผ่านแอปพลิเคชัน อาจเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า เพื่อป้องกันปัญหาใบแจ้งสูญหายซ้ำซาก เช่นที่ผ่านมา และนี่คือภาพสะท้อนของปัญหาเล็กที่อาจส่งผลใหญ่ต่อความเชื่อมั่น หากไม่ตรวจสอบให้ชัดเจนในทุกระดับ วอชิงตันส่งสัญญาณแรงที่สุดในรอบหลายปี เตรียมยกระดับสงครามต่อต้านยาเสพติดขึ้นอีกขั้น โดยมีเวเนซุเอลาเป็นเป้าหมายแรกของปฏิบัติการ ระบุอย่างชัดเจนว่ากลุ่มค้ายาคือศัตรูนอกระบบรัฐ และนิโคลัส มาดูโร คือจุดศูนย์กลางเครือข่ายลักลอบข้ามชาติในภูมิภาคลาตินอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ออกแถลงการเด็ดขาด พร้อมจัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจ ภายใต้กองบัญชาการทหารภาคใต้ มีหน้าที่หลักคือ ไล่ล่าทำลายแก๊งค้ายา ปกป้องพลเมืองอเมริกัน และปิดเส้นทางส่งออกสารเสพติดเข้าสหรัฐ จากข้อมูลล่าสุด คันบรกาพี สหรัฐได้เพิ่มกำลังทางอากาศและทางทะเลในแถบแคริบเบียน รวมทั้งปูแผนโจมตีเป้าหมายลึกในเวเนซุเอลา อาทิ สนามบินลับและโกดังของเครือข่ายค้ายา ปฏิบัติการถล่มทางอากาศได้เริ่มต้น ตั้งแต่เดือน เก้า และกำลังขยายวงในช่วงเดือนนี้ ในขณะเดียวกันมาดูโรประกาศตัดความสัมพันธ์กับสหรัฐ และหันไปขอการสนับสนุนจากรัสเซียและจีน อย่างไรก็ตามสื่ออเมริกันรายงานว่าแผนถอดถอนมาดูโรด้วยมาตรการรุนแรงนั้นได้รับไฟเขียวเบื้องต้นจากคณะความมั่นคงของทำเนียบขาวแล้ว และอาจถูกเร่งให้เกิดขึ้นเร็วที่สุด หากเวเนซุเอลาถูกระบุเป็นรัฐผู้สนับสนุนการก่อการร้ายและค้ายาระดับโลก ข้อความจากวอชิงตันชัดเจน เราไม่ได้ทำสงครามกับเวเนซุเอลา เราทำสงครามกับยาเสพติด ความรุนแรง และระบบรัฐที่เปิดทางให้เครือข่ายมืดทำลายเสรีภาพของโลก ฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมด ความหวังใหม่ หรือบทเริ่มของพายุ เหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบหลายปีกำลังสร้างความตื่นตัวในตะวันออกกลาง เมื่อกลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมด รวม ยี่สิบ รายให้เดินทางกลับประเทศอย่างปลอดภัย โดยในจำนวนนี้มี สิบสาม รายได้รับการส่งมอบผ่านทางองค์กรกาชาดระหว่างประเทศ เมื่อเช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม ขบวนการส่งตัวเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เดินทางถึงอิสราเอลอย่างเป็นทางการ ซึ่งสื่อในภูมิภาคมองว่านี่คือสัญญาณของความร่วมมือระหว่างสหรัฐและอิสราเอลในการผลักดันกระบวนการเจรจาก่อนหน้านี้ฮามาสเคยจับตัวประกันกว่า สองร้อยห้าสิบ คน จากการบุกโจมตีทางใต้ของอิสราเอลเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว การปล่อยตัวในครั้งนี้ทำให้จำนวนผู้ถูกควบคุมลดลงเหลือเพียงไม่กี่คน โดยยังมีศพของผู้เสียชีวิตอีก ยี่สิบหก รายที่ยังไม่ถูกส่งคืนและอีกสองรายยังไม่ทราบชะตากรรมการปล่อยตัวประกันอาจถูกมองว่าเป็นชัยชนะของการทูตแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเตือนว่านี่อาจเป็นเพียงช่วงเวลาพักหายใจก่อนที่ความรุนแรงจะกลับมาระเบิดอีกครั้งโดยเฉพาะหากข้อตกลงหยุดยิงหรือแนวทางสันติภาพไม่สามารถเดินหน้าต่อได้ในทางปฏิบัติ แม้บรรยากาศจะดูสงบลงชั่วคราวแต่ทั้งอิสราเอลและฮามาสต่างยังคงประจำการเต็มกำลังและหน่วยข่าวกรองระหว่างประเทศยังไม่ลดระดับการเตือนภัยจีนลดส่งออกรัสเซียต่ำสุดในรอบหลายเดือนพันธมิตรแดงเริ่มร้าวสถานการณ์การค้าระหว่างจีนและรัสเซียกำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนเมื่อยอดส่งออกของจีนไปยังรัสเซียลดลงอย่างหนักในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาเหลือเพียงมูลค่า หกหมื่นสามพัน ล้านหยวนนับเป็นตัวเลขต่ำที่สุดในรอบเจ็ดเดือน และลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่หกติดต่อกัน นักวิเคราะห์ชี้ว่าปัจจัยหลักมาจากมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกซึ่งกดดันบริษัทจีนไม่ให้ทำธุรกรรมตรงกับรัสเซียเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษในระดับทุติยภูมิทำให้หลายกิจการเลือกหันไปคบค้ากับพันธมิตรทางเศรษฐกิจที่มั่นคงกว่าคือยุโรปและสหรัฐในทางกลับกันรัสเซียยังคงพยายามวาดภาพความร่วมมืออันแน่นแฟ้นด้วยการประกาศความคืบหน้าโครงการพลังงานและท่อส่งก๊าซระหว่างสองประเทศรวมถึงการลงนามบันทึกความเข้าใจด้านเชื้อเพลิงกับบริษัทใหญ่จากจีนแต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าโครงการเหล่านี้ต้องใช้เวลานานกว่าทศวรรษกว่าจะเห็นผลจริงการส่งออกลดลง ลานอยู่หลักการโกนการการโกนโกนการโกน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 ในขณะที่รัสเซียยังอยู่ภายใต้สงครามและการโดดเดี่ยวทางเทคโนโลยีทำให้พันธมิตรระหว่างสองชาติดูเปราะบางกว่าที่เคย สื่อในภูมิภาคมองว่าจีนอาจกำลังค่อยๆถอนตัวจากความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์กับมอสโกเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายทางเศรษฐกิจที่อาจขยายวงในอนาคตสถานการณ์ล่าสุดนี้จึงไม่ใช่เพียงตัวเลขเศรษฐกิจแต่คือสัญญาณของรอยร้าวที่เริ่มปรากฏในพันธมิตรที่เคยอ้างว่าไม่มีขีดจำกัดขอบคุณที่ติดตามข่าวสารจากเราตลอดรายการหากคุณเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์โปรดเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความจริงกรุณากดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทั่วโลกแสดงความคิดเห็นของคุณใต้คลิปเพื่อร่วมถกประเด็นที่กำลังเขย่าโลกแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนและครอบครัวเพื่อร่วมจับตาทุกการเคลื่อนไหวที่ส่งผลต่อภูมิภาคของเรา